ก็มันก็คงเล็กลงอะครับแต่ว่ามันคงยังไม่เข้าที่อะมันต้องรอ6 เดือนนั่นแหละ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าเดี๋ยว6 เดือนแล้วมันเข้าที่ได้ขนาดไหนถ้าหากว่ามันเข้าที่แบบว่ายังไม่ได้สมใจอยากมากก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ซีรีส์2
เอานี่คือมีความตั้งใจว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตามที่เราต้องการอีกรอบ
คือประเด็นหลักเนี่ยที่เราทำเราตั้งใจแก้ให้เหมือนแม่กับพี่ชายกับพ่ออยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันทำแล้วมันยังไม่เหมือนนะมันยังไม่ใกล้อ่ะมันก็ต้องแก้มันเรื่องธรรมชาตินะฮะแล้วก็คือพอเรามาศึกษาหลังๆเนี่ยเขาก็บอกโดยมากคนที่ทำศัลยกรรมเนี่ยมันครั้งแรกแล้วจะดีเลยมันแบบ มันน้อยคนมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคเราก็ รอดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็แค่หวังนะว่ามันจะดีขึ้นใน6 เดือนจะได้ไม่ต้องทำใหม่
แต่นี่เราก็รู้สึกอยู่ว่าความเปลี่ยนแปลงมันน้อย มันยังไม่
เอ้ยถ้าถามเราว่ามันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเยอะแล้วเปลี่ยนเยอะแล้วเพียงแต่ว่าทรงมันยังไม่ได้แบบคือเอาเงี้ยนะครับคือว่าไอ้อย่างตรงเนี้ยตรงก้อนตรงเนี้ย มันเป็นเนื้อหมด ตรงเนี้ยมันแก้ไม่ได้วิธีการแก้มันก็คือว่าจะต้องเฉือนเอาไขมันกับพังผืดออก สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็น step ที่มันแบบว่าต้องทำใจสูงพอสมควรเพราะว่าแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้วเพราะนั้นก็คือเราก็จะรอดูว่าถ้า6 เดือนมันรัดแกนเนี่ยมันไปได้เยอะได้แค่ไหนถ้าว่ามันรัดแกนแล้วมันสวยแล้วเราก็โอเคก็จะไม่ทำเพิ่มเพราะว่ากลัวเจ็บตัวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่ามันรัดแกนแล้วมันยังไม่สวยอาจจะต้องยอมเฉือนเอาไขมันกับพังผืดออก ตรงนี้มันจะได้เล็กๆลงแค่นั้นเอง
หลังจากไป check up มาแล้วไปยัง
เป็นไปตามความหวัง ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เริ่มจากคาดหวังอะไรไว้เพราะว่าเราไม่เคยทำเราไม่รู้ว่ามันต้องอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าหลังจากทำมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปเจอพี่ๆน้องๆที่เขาทำมา เขาก็จะบอกว่าพี่ก๊อฟทำถูกต้องแล้ว คือมันต้องค่อยๆทำไม่ใช่ว่าทำไปเลยคือเขาบอกเหลือไว้ดีกว่าเหลือไว้มันจะได้ไว้แก้ได้แต่ถ้าหากว่าพี่ก๊อฟทำไปเลยสมมติว่าตอนที่ทำครั้งแรกแล้วเราแบบว่าเราเปิดอะไรจนแก้มเลยเดี๋ยวเขาบอกมันอาจจะไม่เข้ากับหน้าก็ได้เขาบอกอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วแล้วเดี๋ยวดูว่า6 เดือนมันลีนไปได้แค่ไหน แล้วถ้าเกิดมันยังลีนไม่ได้สมใจอยากจริงๆก็ค่อยแก้เพิ่มเติมอย่างที่บอกเพราะว่ามันอาจจะแค่ เอาพังผืดกับไขมันออกแล้วมันก็น่าจะจบอะไรประมาณนี้
อันนี้เราได้คุยกับคุณหมอยังครับว่าเราอยากจะเอาพังผืดออกหรือไขมัน
หมอบอกว่า6เดือนคุยกันใหม่ซึ่งเราก็เข้าใจได้อะก็ต้องนี่คือต้องบอกทุกๆคนด้วยที่ขอบคุณมากที่เป็นห่วงแล้วก็แบบทักกันมาเยอะมากนะคะคือต้องบอกว่าคือการทำศัลยกรรมมันต้องใช้เวลาจริงๆมันต้องใช้เวลาเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดู6เดือนดีกว่า6เดือนมาว่ากันว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างล่าสุด check up เป็นยังไงบ้างครับผม
หมอบอกโอเคมันก็ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากณวันที่เราแถลงข่าวไปเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหม มันก็ เล็กลงมันก็บวมน้อยลงมันก็รัดแกนขึ้นเพียงแต่ว่ามันยังรัดได้อีก มันยังรัดได้อีกคือพังผืดกับซิลิโคนอะไรพวกนี้มันยังไม่ได้เกาะกันสนิทเลยแล้วก็ข้างในเนี่ยน้ำหลงน้ำเหลืองมันก็น่าจะยังอยู่มันก็เลยยังมีบวมอยู่บ้างตามันก็เลยตี ที่ทุกคนก็มาทักว่าพี่ก๊อฟผ่าตาต่อดิน้องเอ้ยแค่นี้พี่ก็จะขาดใจอยู่แล้ว <laughs> ใจเย็นๆเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวตามันคงจะเบิกโตขึ้นนั่นแหละ
หมอบอกแนวทางบ้างไหมไม่ฮะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าที่จริงมันต้องแก้ทำอะไรยังไงพี่ก๊อฟ
ถ้ามันต้องแก้นะถ้ามันต้องแก้ก็ต้องแก้ มันไม่มีอะไรให้ซีเรียสก็เพียงแต่ว่าเราก็รอให้ละครปิดก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็ว่ากันแล้วกันก็เอาเป็นว่า ก็รอดูแหละ
อ่ะถามตรงๆเลยพี่ก๊อฟพอใจไหมครับเพราะเหมือนพี่ก๊อฟ
พี่โอเคแล้วเพียงแต่ว่าคือ พี่ไม่รู้ว่า6เดือนแล้วมันเป็นยังไงต่างหากถ้าถามพี่อ่ะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่าอีก6เดือนเป็นยังไง
พี่แต่มันเสีย self ไหมคะเพราะว่าก็ยังมีกระแสไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยที่แบบ
ในแง่ด้านลบอะครับผม
คอมเมนต์ลบ
ไอกระแสด้านลบก็พี่ตอบไปแล้วไงพี่บอกแล้วว่าคือเราไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักเราได้แล้วก็คนที่เขาไม่ชอบเรายังไงเขาไม่ชอบอยู่ดีอ่ะถูกป่ะเพราะนั่นคือเราเอาเวลาไปให้คนที่เขาชอบเรามีความสุขดีกว่าคือแฟนคลับเราเองเงี้ยหรือว่าคนที่รักเราเองเพื่อนฝูงเราเองเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้เราไงมีแต่กำลังใจเข้ามาให้นอกจากพวกที่แบบว่า ไม่มีอะไรทำพวกว่างมากแล้วก็ชอบบูลลี่คนอย่างเงี้ยมันเราไปห้ามเขาไม่ได้อ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาคุ้นชินไปแล้วแต่อย่างที่พี่ฝากบอกไปพี่บอกว่าเราอยากอยู่กับสังคมบูลลี่อย่างนี้จริงๆหรอ เราอยากให้วันหนึ่งการบูลลี่ในเมืองไทยเรามันเป็นเหมือนแบบการข้ามทางม้าลายอ่ะนึกออกป่ะที่แบบจะข้ามทางม้าลายแล้วก็แบบข้ามไม่ได้ว่ะรถไม่จอดอ๋อเราคงผิดเองเราจะมาข้ามในเวลาที่ไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ป่ะวะเพราะจริงๆแล้วการข้ามทางม้าลายมันคือการทำถูกกฎหมายนะถูกป่ะเพราะคือเราคือพี่แค่ทักว่าเราอยากอยู่กับสังคมแบบนี้จริงๆเหรอแค่ทักว่าเรามาช่วยกันไหมรณรงค์ให้การบูลลี่มันก็ค่อยลดหายไปเพราะว่าให้หายไปเลยคงไปไม่ได้พี่ไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกทุกคนได้เพียงแต่ว่าพี่มาทักให้ฟังวันนี้เพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบถูกบูลลี่แล้วพี่แบบกูไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ใช่
ไม่บั่นทอน
พี่มีภูมิคุ้มกันของพี่อยู่เพียงแต่ว่าณปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าเราได้ไปอ่าน Google ได้อ่านอะไรเยอะๆนะครับคือคุณจะรู้เรื่องเลยว่าการบูลลี่คนเนี่ยมันทำให้ก่อเกิดสิ่งต่างๆตามมาเป็นลูกโซ่ก็คือมันทำให้ก่อเกิดโรคซึมเศร้า มันทำให้คนฆ่าตัวตายคุณเป็นฆาตกรทางอ้อมนะคุณชอบเหรอเราแค่มาทักกันว่าเฮ้ยเราน่าจะบอกคนที่เรารู้จักหรือว่าตัวเราเองอะถ้าเกิดเราเคยบูลลี่อะเราน่าจะลดแล้วก็เลิกดีไหมแต่ถามว่าพี่จะไปปวดหัว ไปโกรธคนพวกนี้ไหมพี่บอกเลยว่า ไม่รู้จะ เอางี้ด้วย เวลามีคนมาว่าเราอะที่เราไม่เคยเจออะรู้ไหมเป็นใคร ก็ผมไม่รู้จักไง นึกออกปะไม่รู้จักแล้วกูจะไปโกรธใครดีวะ
เขาเข้ามาเม้นในทุกรูปที่เราโพสต์อย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่า
พี่มีแค่สองเคสหลักๆเลยที่ขอคืออย่าเข้ามาในพื้นที่ของพี่นึกออกป่ะใน IG ใน TikTok ในอะไรของพี่ Facebook เนี่ยอย่าเข้ามาเม้นในพื้นที่ของพี่เพราะว่าพี่มีพื้นที่นี้ไว้ให้กับแฟนคลับของพี่ได้มาพูดคุยกันได้มาสนุกสนานกันพี่เป็นคนตอบเม้นตลอดนะแต่ว่าไม่ได้ตอบทุกครั้งถ้าเกิดแฟนคลับพี่เองเขาจะรู้เพราะนั่นคือว่างๆพี่ก็จะไปไถดูแล้วพี่ก็ตอบเวลาคุยกันขำๆบังเอิญจะมีพวกนี้เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า มันเสียอารมณ์แค่นั้นเองอย่าเข้ามาในพื้นที่ของผมแต่ว่าคุณจะไปเม้นกันในพื้นที่อะไรก็ไม่รู้ของคุณอ่ะผมไม่รู้หรอกมันเป็นความสุขคุณทำไปนะฮะแล้วก็คืออย่า discredit สินค้าที่ผมขายแค่นั้นเองคือหลังๆมันเริ่มมีลามปามไงมันเริ่มไปบอกว่าเนี่ยพี่ก๊อฟขายไอจีไปแบบปลูกผมเนี่ยเสร็จแล้วพี่ก๊อฟก็ไปศัลยกรรมปลูกผมมาสิอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยไม่ได้นะต้องคุยกันก่อนว่าเฮ้ยคุณอย่าลามปามเอาแค่กำลังดีเพราะเราไม่เคยไปปลูกผมอะไรมาเพราะแล้วคือเราถึงได้ออกมาทักว่าหยุดบูลลี่แล้วก็หยุดสนใจคนอื่นให้มันมากเกินไป สนใจตัวคุณก่อนว่าปัจจุบันเนี้ยคุณเป็นคนดีหรือยังคุณมีน้ำใจให้กับสังคมบ้างหรือยัง หรือถ้าเกิดคุณว่างมากสมมติว่า ว่างมากสมมติพี่จะเอาเวลาไปโกรธคนพวกเนี้ยพี่เอาเวลาไปซื้ออาหาร แล้วก็ไปแจกสุนัขริมถนน มีความสุขกว่าไหมมีความสุขกว่าสุนัขก็อิ่มท้องถูกป่ะพี่รู้สึกว่าเราน่าจะเอาเวลาไปทำอย่างเงี้ยให้มันมีประโยชน์มากขึ้น
อย่างที่เขามาคุกคามถึงสินค้าที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือในพื้นที่ส่วนตัวเราถึงขั้นจะแจ้งความเลยไหมครับหรือว่ายังไง
เราเตือนไปแล้วรอบหนึ่งที่พี่พิมพ์ไปนั่นแหละคือพี่เตือนนะพี่ไม่ได้วอนขอ <laughs> เพียงแต่ว่าสื่อบางสื่ออาจจะไปบอกพี่ก็เป็นคนวอนขอหยุดบูลลี่ไม่ใช่เราใช้คำว่าหยุด
ไม่หยุดเลย
หมายความว่าเตือนแล้วเพราะนั่นคือว่ามาวุ่นวายกับสินค้าพี่อีก พี่ก็บอกแล้วว่ามันมีพรบคอมพิวเตอร์อยู่มันปรับไม่เกินถ้าพี่จำไม่ผิดนะ 200,000 บาทจำคุกไม่เกิน3ปีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพี่จะบอกว่าถ้าหากว่าคุณลามปามจนเกินไปก็คงต้องไปดำเนินคดีตรงนั้น แล้วก็การดำเนินคดีของพี่ถ้าหากว่าพี่จะเอาเรื่องพี่บอกไว้เลยนะพี่อยากจะเอาเรื่องแบบให้มันเป็นเคสตัวอย่างเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครแจ็คพอต โดนพี่เอาเรื่องไม่มีการยอมความนะครับต่อให้คุณโดนแจ้งความแล้วคุณมาบอกว่าพ่อป่วยแม่ไม่สบายน้องกำลังเรียนแจ้งความหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะบูลลี่ผมแล้วก็ไม่อยู่ในขอบเขตเนี่ย คุณเช็คในบัญชีก่อนว่ามี 200,000 บาทจ่ายหรือเปล่า เพราะถ้าไม่มีแจ้งความจับติดคุกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันต้องมีเคสตัวอย่างเกิดขึ้นในบ้านเราได้แล้ว
อันนี้มียังครับผม
ยังอลุ่มอล่วยอยู่
เล็งเป้าไว้อย่างฮะ
มีผมบอกเลยนะว่าทุกคนที่เข้ามาบูลลี่เนี่ยผมประกาศไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราได้แคปพวกคุณเก็บไว้หมดแล้วนะครับ คือคุณเห็นผมเงียบๆเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ทำอะไรนะผมแคปพวกคุณเก็บไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าวันไหนคุณจะแจ็คพอตแค่นั้นเอง
โอเค
อย่างนี้มันบั่นทอนหรือทำให้เราเสีย self ไหมคะ
ไม่เสีย self พี่บอกแล้วว่าคือพี่ไม่ได้สนใจไม่สนใจคือไม่สนใจจริงๆเพียงแต่ว่าเราแค่มาพูดวันนี้เราเห็นว่าอย่างน้อยพี่เป็นคนหนึ่งที่พอจะมีเป็นกระบอกเสียงได้เพราะอย่างน้อยสื่อก็น่าจะลงให้ในสิ่งที่พี่พูดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะมารณรงค์ว่ามันต้องให้การบูลลี่ในสังคมบ้านเราเนี่ยลดลงแล้วหายไปซะได้แล้วมันไม่ได้เหมาะกับบ้านเราหรอกครับสังคมไทยเราอยู่กันด้วยการมีน้ำใจการเอ็นดูกันการช่วยเหลือกันทำไมวันหนึ่งอยู่ๆการบูลลี่ในเมืองไทยมันเกิดเยอะขึ้นน่ะเพราะว่าเราเล่นโซเชียลมากไปหรอเราก็เล่นโซเชียลแบบมีขอบเขตดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
ก็คือนะวันนี้พี่ก๊อฟก็คืออีก6 เดือนก็อยากให้มันเล็กลงกว่านี้ถ้ามันรับได้ตามที่ต้องการ
อยากให้มันสวย แต่ไม่รู้ว่าคำว่าสวยมันจะออกไปเป็นยังไงนึกออกปะ นึกออกปะ มีอันนี้ก็หาพี่อ่านอยู่มีอันไหนสื่อไหนไม่รู้ว่าขอโทษด้วยนะจำไม่ได้แล้วบอกประมาณแบบว่า ไม่ตรงปกไม่ตรงปกพี่ก็แบบเอ๊ะกูเคยมีปกอะไรไว้เหรอวะนึกออกปะไม่เคยบอกนี่ว่าทำออกมาแล้วจะเหมือนอะไรอะไรเงี้ย
อะไรอืม
เราแค่แบบอยากให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ได้ศัลยกรรมเพราะอยากหล่อย้ำไปแล้วนะฮะศัลยกรรมเพราะว่าบนใบหน้ามันมีสิ่งที่มันมีปัญหาแค่นั้นเองเราก็อยากให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าทำเพิ่มอะไรเงี้ยกลัวคนจะมองว่าเสพติดศัลยกรรมเอยศัลยกรรมนะคะพี่
เสพติดแต่พี่เคยบอกในวันแรกแล้วที่ออกมาพี่บอกพี่กลัวนะเว้ยไม่ใช่พี่ไม่กลัวพี่กลัวเพียงแต่ว่าคือพี่ก็คุมตัวเองว่าพี่ต้องการ อะไรในจุดเริ่มต้นต้องการแก้จมูกต่างหากแก้จมูกเพื่อให้จมูกเล็กเหมือนคนที่บ้านเราก็พยายามเตือนตัวเองอยู่ว่าแค่นี้นะเว้ยที่ต้องการแค่นี้
แต่พอวันนี้พี่ก็เหมือน
มัน
อะไรนะ
หรือว่า
อยากแก้ให้อีกนิดนึง
ใช่
เหมือนอยากแก้อีกนิดนึงเอายอมรับว่ามันต้องมีแว็บหนึ่งเพราะเราไม่เคยทำถูกป่ะแล้วเราก็ไม่เคยไป consult เพื่อนฝูงหรือคุณหมอว่ามันต้อง6 เดือนมันต้องถึงจะเห็นภาพชัดเจนเพราะนั้นแน่นอนบางทีพี่ก็ต้องมีพิมพ์เล่นของพี่อ่ะ มันจะบวมอีกนานไหมวะจะเล็กลงไหมนะเราก็พิมพ์เล่นของเราอ่ะว่าแบบว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอีก6 เดือนมันคืออะไรไง
แล้วถ้าในส่วนอื่นอยากทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่อยากแล้วเพราะว่าหลักๆเลยที่บอกคือ ที่มันมีปัญหาบนใบหน้าเราหลักคือปากที่มันเป็นติ่งมันก็หายไปแล้วมันไม่เป็นติ่งแล้วแล้วก็ จมูกที่บอกไปมันก็ต้องรอมันตอบไม่ได้อะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอีก6 เดือนคืออะไร
แล้ววันนี้70 วันหน้าใหม่มันมีอะไรให้ชีวิตใหม่เพิ่มมากขึ้นไหมครับวันนี้
เหมือนเดิมพี่ใช้ชีวิตปกติมากพี่ถึงบอกว่าทำไมมีคนบอกว่าเอานั้นมาออกมาแถลงข่าวมาตั้งแต่เดือนที่แล้วที่หน้าบวมๆก็อยากใช้ชีวิตปกติไงครับอยากจะไปไหนมาไหนแล้วก็แบบก็หน้าเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง ครับครับครับ จ้ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ